สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ๊ดคารามายอีกแล้วนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องเลขเคลียร์บนนะครับสามตัว งวดที่แล้วก็เข้านะครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าต่อครับอาจารย์มาโพสให้ชมนะครับ สำหรับลูกศิษย์ที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี เก้าพัน คุณวันดี คุณทิ้งบิ๊กแล้วก็คุณ อีกท่านนะครับมีอยู่ทั้งหมด สามสี่ ท่านนะครับที่ ที่ขาดการติดต่อกับอาจารย์นะครับให้ add ไลน์เข้ามาใหม่ครับ add ไลน์มาที่ ไอ ดี เดิมนะครับ ไอ ดี เดิมของอาจารย์ก็ ตรงนี้นะครับเดี๋ยว คุณวันดีนะครับแล้วก็อีกสามท่าน นะครับ แอดมาที่ เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้ครับตรงนี้ นี่ครับ จะได้พาเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เก้าพัน นะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะเป็น วี ไอ พี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับมี หกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งปี เก้าพัน ครับหนึ่งปีนี้ฉันเน้นข้อมูลให้พิเศษนะครับ เมื่อที่แล้วก็ให้ถูกนะครับ มีชุดสี่แปด ให้สามชุดนะครับกลับตัว ก็แปดสี่นะครับ แล้วก็มีชุดตรงๆอีก แปดสี่นะครับเป็นเลข ชุดสองตัวครับ วันนี้คิดว่าน่าจะเข้าอีกครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปพบกับเลขเด่นเลขเคลียร์ก่อนนะครับมอบให้สำหรับท่านที่ ดูอยู่ตรงนี้ครับดูฟรี สำหรับท่านที่หลุดจาก วี ไอ พี ไปแล้วก็ อาจารย์ก็ยินดีต้อนรับ กลับเข้าห้อง วี ไอ พี เสมอนะครับมีโอกาส เราก็ได้เจอกันอีกนะครับ ส่วนสำหรับท่านที่ ยังไม่พร้อมก็ดูฟรีไปก่อนก็ได้ครับอาจารย์ก็ ยังลงให้เสมองวดที่แล้วก็เข้านะครับข้างล่าง แปดสี่งวดก่อนก็เข้าเข้า มากกว่าผิดนะครับส่วนห้อง วี ไอ พี นี่ คัดน้อยชุดเน้นๆนะครับ หวังว่าเราจะได้พบกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคืนนี้ ดูเลขเคลียร์ กันไปก่อนนะครับ มีโอกาสแล้วก็จะลงต่อมาเรื่อยๆ มีสูตรที่เด็ดๆอีกเยอะครับ ถ้าจะให้ดีก็ ลงทุนอีกนิดหน่อยครับ เป็นค่าจัดทำค่าเหนื่อยของอาจารย์ ท่านก็จะได้เลขเด็ดๆน้อยชุดไปครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ ครับนี่คือเลข เคลียร์สิบหน่วยบนนะครับ นี่อยู่นี่ ครับถอดไมค์ไปไว้ข้างนอกนู่น นี่คือเลขเคลียร์นะครับ สิบหน่วยบนนะครับดูดีๆครับ อย่างงวดที่หนึ่งครับหนึ่งแปดเก้าออกสามแปดแปดนะครับ งวดที่สองก็สองเก้าศูนย์ออกหนึ่งเก้าเจ็ด งวดที่สามเจ็ดสี่ห้า ออกห้าหกสี่ครับมาสี่นะครับ ดูกันนะครับ งวดที่หกครับสี่หนึ่งสองออกห้าสองสอง งวดที่เก้าครับศูนย์เจ็ดแปดออกเจ็ดเจ็ดสี่ มาเจ็ดนะครับหลักสิบมาหลักสิบนะ งวดที่สิบสองก็แปดห้าหกออกเก้าสามแปด มาแปดนะครับ งวดที่สิบสี่เจ็ดสี่ห้าออกศูนย์เก้าห้า ก็มาห้าหลักหน่วยนะครับ ออก ศูนย์เก้าห้ามา หลักหน่วยตรงนี้ครับ งวดที่สิบเจ็ดกับเจ็ดสี่ห้า ออกสองห้าแปด มาห้าครับ งวดที่ยี่สิบเอ็ดครับข้ามไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา งวดที่ยี่สิบเอ็ดเด่นสองเก้าศูนย์ออกเก้าเก้าเจ็ด เข้ามาเก้านะครับ เก้าหลักสิบ วันที่ยี่สิบสี่ครับเด่นสามศูนย์หนึ่ง วันที่ยี่สิบสี่อ๋อยี่สิบสี่ เด่นสามศูนย์หนึ่งออก ศูนย์ห้าหนึ่ง มาหลักหน่วยครับมาหนึ่ง วันที่ยี่สิบห้าครับศูนย์เจ็ดแปดออกสี่ศูนย์สี่วันที่ยี่สิบหก หกสามสี่ออกหกหกหนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ด เด่นสี่หนึ่งสองครับออกเก้าเก้าสี่วันที่แล้วครับ ส่วนนี้ก็โพสต์ไปนะครับ ส่วนงวดที่ยี่สิบแปดครับคืองวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อย หกสิบสามครับเด่น หก สามสี่ตัวไหนจะมานะครับ เราดูนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูงวดที่แล้วห้อง วี ไอ พี น่าสนใจครับ ครับสำหรับท่านที่อยากจะดูห้อง วี ไอ พี ครับนี่ห้อง วี ไอ พี แต้มล่างเสริมรวยครับอาจารย์ก็ เน้นไว้ให้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเน้นเน้นสี่ศูนย์สี่แปดสี่สี่ครับ ออกแปดสี่ครับ น่าสนใจมากครับมาดูสูตรนี้ต่องวดนี้ว่าจะ ตัวไหนจะมาครับอาจารย์ให้ เน้นเน้นสามชุดเหมือนเดิมครับ อ้าวมาวัดดวงครับ นี่ก็ให้เด่นสิบหน่วยบนสี่ ส่วนชุดนี้ก็ เป็น ชุดทั้งหมดสิบสองชุดครับสำหรับเล่นตรงๆครับมีแปดสี่ ครับ โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสนใจก็อ๋อแอดไลน์มาครับ มีอยู่สองห้องครับห้อง วี ไอ พี ของอาจารย์เนี่ย ห้อง เก้าพัน หนึ่งปีครับหนึ่งปีเน้นๆแล้วห้อง หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ หกเดือนนะครับแต่ว่าข้อมูลนี่ จะเยอะชุดกว่าห้อง เก้าพัน ครับห้อง เก้าพัน ก็เป็นประมาณนี้ครับสามชุด แล้วก็ เน้น เน้นๆนะครับบางทีอาจารย์เน้นอีกชุดเดียว เน้นสามชุดก็ไม่เยอะนะกลับตัวหน่อย โอเคนะครับสำหรับท่านที่อยากจะลงทุนนะครับ เป็นการลงทุนนะครับทุกอย่างไม่ได้มาฟรีๆครับแต่ว่าของฟรีก็มีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ก็สวัสดีนะครับ